สวัสดีครับ ผมคิมนะครับ วันนี้มีคำพยาน มาแบ่งปันพี่น้องทุกๆคนนะครับ นี่คำพยานของผมวันนี้ครับมีพระพรที่พระเจ้าทรงประทานพระพรให้ จาก ช่วงนี้นะครับ เศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนะครับ เชื่อว่าทุกคนมีปัญหาครับ ก็รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ แต่พระเจ้าทรงให้พระพรผมอย่างไร พระเจ้า พอดี ผมมีหนี้สินคอนโดอยู่ที่จ่ายค่างวดไม่ตรงนะครับ ตอนนี้ นัดธนาคารไว้ว่าจะไปชำระยอดที่คงค้างอยู่ ครับ แต่พอไปถึงเนี่ยกลับมันไม่ใช่อย่างนั้นคือ ยอดดอกเบี้ยครับมันเพิ่มขึ้นเกินที่งบที่ตั้งไว้นะครับ ธนาคารก็เลยแนะนำให้ไปทำเรื่องประนอมหนี้นะครับ อันนี้ก็ โอเคก็ตั้งใจว่า ต้องไปที่สาขาใหญ่ครับไปทำเรื่องประนอมหนี้ แต่ว่า ไม่ได้ไปทำเรื่องนะครับเพราะว่าติดงาน เหมือนมีอะไรบางอย่างครับว่า ไม่ให้เราไป ครับก็เลยว่าอธิษฐานกับพระวิญญาณดู ว่าลูกจะควรไปวันไหนไปเมื่อไหร่นะครับ หลังจากที่อธิษฐานก็ได้คำตอบพระวิญญาณขึ้นมาครับว่าให้รออีก2วันนะครับแล้ว ค่อยไปครับ ผมก็แต่ก็คิดในใจครับว่าทำไมต้องรอ2วันถ้ารออีก2วันดอกเบี้ยมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ไม่ละ ก็หลังจากที่อธิษฐานกับ พระวิญญาณครับอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆนะครับก็ฟังเสียงพระวิญญาณว่าจะให้ทำอย่างไรนะครับ ก็ได้ยินเสียงพระวิญญาณให้รออีก2วันนะครับแล้วค่อยไป ติดต่อธนาคารเดินเรื่องนะครับ หลังจากที่ รอครบ2วันนะครับคือวันที่เราจะไปธนาคารนะครับ คือเราจะไปตั้งใจว่าจะไปวันศุกร์ ครับแต่วันพฤหัสเนี่ยคือครบ2วัน ครับ แล้วว่ามีธนาคารติดต่อเข้ามาครับบอกว่า คุณ ได้ยื่นเรื่องประนอมหนี้ไว้ใช่ไหมก็คือก่อนหน้าที่หลังจากที่ไปติดต่อธนาคารเพื่อชำระหนี้เนี่ยผมก็กลับมายื่นเรื่องประนอมหนี้ออนไลน์ไว้ครับธนาคารก็ติดต่อกลับมาว่า เรื่องที่คุณส่งเรื่องประนอมหนี้มา ธนาคารว่า ไม่ต้องทำแล้วเพราะว่า ก่อนหน้านั้นคุณได้ทำเรื่องผ่อนผัน ของโครงการกับธนาคารไปแล้วครับเรื่องได้อนุมัติไปแล้ว ก็คือก่อนหน้านั้นก่อนที่ผมจะมาชำระเนี่ยผมเคยได้มา ทำเรื่องผ่อนผันออนไลน์ไว้ครับกับธนาคารแต่ว่ามันอาทิตย์กว่าครับ เขาไม่มีการตอบรับกลับมาผมก็คิดว่าเขาคงไม่อนุมัติแล้วนะครับก็เลยไม่ได้สนใจตรงนั้นไป ครับ อันนี้เขาก็แจ้งมาว่าเขาได้อนุมัติให้เราเป็นจำนวน4เดือนนะครับทั้งต้นทั้งดอก ครับก็คือว่าหนี้ที่เราเป็นอยู่ครับที่ค้างค่างวดน่ะเขาก็บอกเราว่า เดี๋ยวครบ4เดือนแล้วค่อยมาคุยกัน ว่าจะจ่ายแบ่งจ่ายหรือว่าจะจ่ายกันยังไงอีกทีนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าให้รอครับเราก็รอ ถ้าไม่ฟังเสียงพระเจ้าคงจะไปแล้วก็คง เสียค่าน้ำมันรถเสียค่าอะไรอีกครับเพราะว่า เขาอนุมัติมาแบบนี้ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะครับที่ประทานพระพรให้ และ ขอบคุณที่ยังเชื่อฟังพระเจ้านะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานและคำแบ่งปันนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจและพี่น้องอยากจะมาเป็นลูกของพระเจ้าอยากหนุนใจจริงๆนะครับผมไม่ได้เชื่อพระเจ้ามาก่อนแต่มามอบชีวิตให้กับพระเจ้าในปี 1981 นะครับรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตและชีวิตเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับเห็นพระพรฝ่ายการเงินฝ่ายสุขภาพฝ่ายครอบครัวชีวิตการงานทุกอย่างอยากหนุนใจให้พี่น้องได้ไปสวรรค์กับผมนะครับเมื่อท่านมาเชื่อพระเจ้ายอมให้พระเจ้ายกโทษบาป พระเจ้าก็จะทรงดูแลท่านและเป็นบิดาของท่านและจะทรงช่วยเหลือท่านนะครับและเมื่อท่านจากโลกนี้ไปท่านจะได้ไปสวรรค์อธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับรับเชื่อพระเยซูนะครับพระเยซูมาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปและล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของพี่น้องนะครับว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับว่า ลูกเป็นคนบาป ลูกขอพระองค์ ยกโทษบาป ให้ลูก ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอด เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ขอพระเยซู มาเป็นจอมเจ้านาย ลูกเชื่อว่า พระองค์ รักลูก ตั้งแต่วันนี้ ข้าพเจ้า เป็นลูกของพระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ ลูกขอ ในนาม พระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับที่พี่น้องรับเชื่อพระเยซูและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนำพี่น้องไปพบคริสตจักรที่ดีๆไปเป็นสมาชิกรับใช้เติบโตในทางของพระเจ้านะครับอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์เต็มล้นด้วยพระวิญญาณนะครับรับไฟของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตานะครับและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับขอบคุณครับแล้วเราพบกันในครั้งต่อไปนะครับ